สวัสดีค่ะ ยังเป็น Survivalthailand เช่นเคยนะคะ แต่วันนี้มา2คนค่ะ ค่ะ มา2คนนะคะ <laughs> วันนี้มาพร้อมกับตัวนี้เลยค่ะ KA-BAR นะคะ ตัวนี้เป็น KA-BAR นะคะ ขนาดไซส์กลาง ด้ามอัดสีน้ำตาลแบบนี้ แฟน KA-BAR คงทราบดีว่าเป็นรุ่น USMC นะคะ จับถนัดไหม
อืมกระทัดรัดมากเลย
เป็นมีดไซส์กลางนะคะ ตัวนี้กระทัดรัดนะคะ ผู้หญิงก็ พกถนัด ผู้ชายก็ พกถนัดค่ะ มาพร้อมกับซองหนังสีน้ำตาลนะคะ นี่ค่ะ ซองหนังสวยๆอย่างนี้เลยค่ะ เป็นมีดฟูลแทงนะคะ ขึ้นรูปยาว ตรงนี้นะคะ สวยค่ะ ใครยังไม่มีต้องรีบหาไว้นะคะ เอาเล่มไหนดีคะ เล่มซ้ายหรือเล่มขวา
สองเล่มก็ได้นะคะ
สองเล่มนี้ใช่ค่ะ
<laughs>
สองเล่มก็ได้นะคะ อันนี้คือรุ่นเดียวกัน USMC มาพร้อมซองหนังค่ะ